เดี๋ยวเรามาดู Visa กันนิดหนึ่งว่า Visa เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงราคาหุ้นลงมาค่อนข้างที่จะ มีนัยยะสำคัญพอสมควรเนาะแล้วก็ลงมาถึงแนวต้านแล้วอาจจะไหลลงต่อก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะของ Visa เนี่ยก็จะเป็นไตรมาสสาม สองพันยี่สิบสี่นะไตรมาสอาจจะแบบไม่ค่อยอืม นั่นเท่าไหร่ เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม ล่วงแล้วใครสนใจในวันนั้นมีคนมีหลายคนสนใจนะตัวเอ่อ Waste Management นะฮะ เอ่อเติบโตขึ้นมาแบบ <laughs> ไม่สนใจใครเหมือนกันนะ Waste Management นะโอเคมาดู Visa กันนิดหนึ่งนะ Visa เกิดอะไรขึ้นนะฮะ Visa ก็ยังเติบโตเนาะจาก คิว สาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเติบโตขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรายได้นะฮะรายได้รวมเนี่ยแล้วก็ Net Income เติบโตขึ้นมา สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ Earning per share เติบโตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาเป็น สองจุดสี่ อ่าดอลลาร์ต่อหุ้นนะ แล้วก็ตัว เอ่อ อ่ะ ตัว volume อ่ะถ้าเกิดดูธุรกิจของ Visa เราจะต้องไปดู transaction หรือว่าจำนวนการรูดบัตรจำนวนการจ่าย ค่าบริการผ่านบัตรเครดิต ของ Visa เนี่ย volume payment เนี่ย การจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตของ Visa เนี่ยเติบโตขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็การ ข้าม ข้ามข้ามประเทศกันเนี่ยเติบโตขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในภาพของ ภายใน น่าจะเป็นภายในยุโรปเนาะเติบโตขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ในภาพของ เอ่อ total เนี่ยภาพรวมของทั่วโลกเนี่ย ที่มีการจ่ายผ่านข้ามประเทศกันเนี่ยเติบโตขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาพของการ process เติบโตขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะในภาพของ Visa นะครับครับสวัสดีครับคุณอากิระครับสวัสดีครับ อ่า อันนี้เนี่ยถือว่าภาพนี้กราฟภาพนี้จะทำให้เราเห็นว่าทำไมหุ้นของ Visa ถึงลดลงนะเพราะว่า transaction ในการจ่าย เงินผ่านตัว บัตร Visa เนี่ย ลดลงนะฮะ เอ่อจำนวน volume ในการจ่ายเงินผ่าน Visa เนี่ยเติบโตสูงสุดเนี่ยเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเมษาสองพันยี่สิบสี่เนี่ยแล้วก็ค่อยๆลดลง อ่าลงมา เอ่อค่อนข้างที่จะลงมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเนี่ย แล้วในภาพของการ process ก็ลดลงด้วยเช่นกันนะครับก็เติบโตสูงสุดตรงเดือนเอ่อเมษกับเดือนจูนเนาะแล้วก็เดือน July เนี่ยลดลงนะ แล้วการจ่ายเงินข้ามประเทศเนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะภาพนี้มันบ่งบอกถึงว่า คนที่มีบัตรเนี่ยค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวในการจ่ายเงินมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลมาจากการที่ หนี้ครัวเรือนอย่างอย่างประเทศไทยเนี่ยหนี้ครัวเรือนค่อนข้างที่จะขึ้นไปสูงมากๆแล้ว อย่างอเมริกาเนี่ยหนี้ครัวเรือนขึ้นไปน่าจะแตะประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คน ก็จะค่อยๆที่จะพยายามที่จะจ่ายเงินไม่ค่อย จะ สะดวกใจมากนักนะฮะ อืมอันนี้เนี่ยภาพนี้ก็จะทำให้ภาพของตัว Visa เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอืม buy now buy now pay later อืมอันนี้เนี่ย ก็ อ่าส่วนหนึ่งเนาะอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ที่ที่มาแย่งของ Visa ไปนะครับอืมอย่างที่คุณ เอ บี บี บอกก็ ก็ใช่นะครับภาพของมี service ใหม่ๆที่เติบโตหรือว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆในการจ่ายเงินเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว e-commerce เนี่ย เอ่ออย่างเช่นอ่าพูดได้ไหม <laughs> Shopee ก็ใช้มีการตัว Buy Now Pay Later หรือไม่ก็ของ Apple ก็มีด้วยเช่นกันนะฮะ อ่าส่วนหนึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อ่ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดของ Visa ไปนะฮะ ในอีกส่วนหนึ่งก็ สภาพเศรษฐกิจนะฮะ เนี่ยฮะอย่างอย่างอย่างที่ผมบอกไปก็คืออย่างเครดิตเนี่ย การเติบโตเนี่ย เอ่อ เติบโตขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นตัวเครดิตเนี่ยเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ เนาะของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเอ่อไม่ใช่ คิว สอง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ คิว สาม เนี่ยเติบโตขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เดบิต ก็ลดลงถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือมันเติบโตนะมีการเติบโตแต่เติบโตในรูปแบบเติบโตที่ช้าลงนะอืม total เนี่ยรวมแล้วเนี่ย คิว สาม คิว สอง เนี่ยเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว สอง อ่า คิว สอง เติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว สาม เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ่อคน <laughs> อ๋ออันนั้นผมว่ามันมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันคง ไม่เยอะมากที่จะเป็นลักษณะของการมากินส่วนแบ่งตลาดได้มาก อ่าถึงขนาดที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์การ growth เนี่ยเอ่อ สูงหรือว่าลดลงไปเยอะนะฮะผมไอตัวเอ่อ เจ ซี บี นะฮะอืม อันนี้ภาพรวมเนี่ยลดลงหมดเลยนะครับในภาพของการ volume ในการจ่ายการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตร Visa เนาะ อันนี้ก็เช่นกันอันนี้เกี่ยวข้องกับตัว volume growth ในเอ่อ ในสหรัฐนะฮะแล้วก็ในต่างประเทศเนาะอันนี้เปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกากับต่างประเทศเนาะ ดูเหมือนจะที่อเมริกาจะลดลงน้อยกว่าในภาพของ อนอกอเมริกาเนาะอืมเนี่ย ก็ลดลงพอสมควรเลยนะ จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะการเติบโตเนาะเติบโตช้าลงนะฮะ อืม โอเค แล้วรายได้ของ Visa มาจากไหนบ้างล่ะ Visa มีรายได้มาจาก Service นะ Service Revenue เนี่ยแล้วก็ Data Processing นะครับแล้วก็ International Transaction Revenue ก็คือการ ส่งเงินผ่านข้ามประเทศกันเนี่ย ภาพจริงๆแล้วเนี่ย Revenue ค่อนข้างที่จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะ สามพันเก้า สี่พันสี่ สามพันหนึ่ง นะฮะแล้วก็อื่นๆเนี่ย revenue จากอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ แล้วในภาพของ incentive ที่มีการจ่ายอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าใช้จ่าย สามพันห้าร้อย ล้านนะครับสรุปแล้วเนี่ย net income อ่า net revenue เนี่ยอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ล้านแต่ Visa ก็ยังคงเป็นบริษัทที่มี เขาเรียกอะไร net margin สูงอยู่ดีนะครับ สูงถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น free cash flow ของ Visa เนาะ free cash flow ของ Visa ก็ยังเติบโตขึ้นมาได้นะครับเนี่ย ภาพของ free cash flow เนี่ยจาก คิว สาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ ถ้า accumulate ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์นะครับใน คิว สาม สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ต้นปีมานะฮะ แล้วก็มีการ ซื้อหุ้นคืนนะครับซื้อหุ้นคืนปีนี้เนี่ยซื้อหุ้นคืนไปแล้วถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์แล้วก็มีการจ่าย dividend ไปแล้วเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์นะครับในภาพของตัว Visa ที่ จ่าย dividend ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมออยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นธุรกิจที่ มีผลกำไรสูงนะฮะ อ่ะภาพของสี่บริษัทที่ผมนำมาฝากตอนนี้เนี่ยเอามาสรุปให้ฟังว่า detail เป็นอย่างไรเนาะ น่าจะมีคู่แข่งเยอะขึ้นอ่าใช่ครับมีอีกหลายตัวเลยนะครับไอตัว X Payment ก็กำลังพัฒนาอยู่แล้วก็ Elon Musk เนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นมากสำหรับตัว X Payment นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัว คริปโตเคอเรนซี อะไรเข้าไปใช้อีกบ้างหรือเปล่านะครับอืม เอ่อก็คงจะคล้ายๆกับตัว PayPal เนาะ PayPal เนี่ยขึ้นยากมากราคาหุ้นเนี่ยเพราะว่ามันมี หลายเจ้าที่จะเข้ามาทำตัว Payment Gateway นะครับ อ่า Visa เนี่ย Visa เนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกไปคือราคาลงมาจริงๆเนาะอืม สิ้นเดือนกระสุนพร้อมไหมต้องพร้อมฮะแต่ว่าอาจจะต้อง ช่วงนี้เนี่ยหุ้นเทคลงมาเยอะนะผมคิดว่า อาจจะต้องหาหุ้นพวกกลุ่ม defensive บ้างก็ได้นะฮะอืม อ่ะ Visa เนี่ย น่าสนใจเนาะ Visa เนี่ย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะ แข็งนะตรงนี้เนี่ย เนี่ยสองสี่แปดนะฮะสองสี่แปดนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อสองสองเจ็ดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Visa นะครับถ้าเกิด ใครสนใจที่จะเก็บแต่ว่า Visa อย่างที่ เราวิเคราะห์กันก็คือภาพของคู่แข่งจะมาอีกหลายเจ้านะครับอันนี้เนี่ยถ้า Visa มีนวัตกรรมเพิ่มเติมหรือว่าจะสามารถขยายตัว ปริมาณธุรกรรมให้มันโกรธขึ้น ก็คงจะต้อง เอ่อสามารถลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่า Visa เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย การเติบโตค่อนข้างที่จะ เป็น flat rate แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนะ นะเนี่ย เขาเติบโตเนี่ยมันเติบโตเป็นแบบอ่าเนี่ยฮะ รายได้ยังเติบโตขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าการเติบโตเหมือนกับชะลอตัวนะครับไม่ไม่ได้เติบโตแบบ growth แบบหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เอ่อสามเดือนเอ่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตขึ้นมาแบบอย่างก้าวกระโดดนะครับแต่ว่า เอ่อต่อไปนี้เนี่ยอาจจะแบบ การเติบโตมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย net margin ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บริษัทอะไรที่ทำกำไรได้เยอะขนาดนี้นะฮะอืม มี Mastercard อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าอันเนี้ยกระแสเงินสด เยอะมากนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวนะดู พี อี นิดหนึ่ง พี อี สูงไหม อ่า พี อี ยี่สิบ พี อี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะยี่สิบแปดเท่านะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะสูงไปนิดหนึ่งนะครับถ้าลงมาถึงยี่สิบห้าก็เก็บได้เนาะอืม ถ้าน่าจะสนใจที่แถวๆยี่สิบห้า เอ่อถ้าเกิดลงมาถึงแนวรับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะเอ่อ ลงมาถึงยี่สิบห้าเท่าได้นะครับ อ่ะ